คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงนะคะ ในหัวข้อความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยนะคะอ่ะมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไร วันนี้เดี๋ยวมีให้เลือก2 choice ละกันเนาะนะคะ ความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไรสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยค่ะอ่ะมีให้เลือก2กองนะ1และ2หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุด จากนั้นค่อยๆลืมตาแล้วก็เลือกไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อ ความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไรนะ1หรือ2ใครยังเลือกไม่ได้กดเพราะส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยเริ่มต้นจากกองที่1ก่อนเลยนะรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไร ดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะคะรักครั้งใหม่ของคุณอาจจะเจอกับคนที่อาจจะเคยไม่ถูกกันมาก่อนก็ได้นะคะอาจจะเป็นความรักที่แบบ เหมือนละครนิดนึงอาจจะไม่ถูกกันมาก่อนหรือมีเรื่องที่มีเรื่องความเดือดร้อนอะไรบางอย่างตอนเจอกันนะหรือว่าความเดือดร้อนความไม่สบายกายความไม่สบายใจทำให้ได้เจอกันนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณอาจจะเจอแบบแนวพลิกล็อก หรือว่าเหมือนละครนิดนึงนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยจาก การเจอกันแบบที่มันไม่คาดคิดไม่คาดฝันแล้วก็ไม่ได้ ดีตั้งแต่ต้นนะ บรรยากาศสถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยแต่คุณจะกลับพบว่าทุกครั้งที่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คนคนนี้จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะจะคอยอยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจหรือว่าคอย support หรือบางครั้งบางทีเขาอาจจะแบบ พูดไม่ดีหรือปากไม่ดีบ้างแต่ว่าเขาก็จะอยู่ข้างคุณนะแล้วก็คอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอนะรักครั้งใหม่ของคุณนะ หรือบางครั้งบางทีก็ต้องบอกว่าเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจกังวลกลัวหรือว่า อาจจะรู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่าง มันอาจจะมีช่วงเวลาเนาะที่คุณอาจจะยังไม่มั่นใจในตัวเขาบ้างนะคะ แต่สุดท้ายแล้วดูจากพลังงานตรงนี้เขาจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้เห็นนะคะถึงความจริงใจความจริงจังของเขานะคือต้องบอกว่าทั้งคุณและเขาอาจจะเคย ผ่านประสบการณ์ที่ไม่ดีมานะคะแล้วการพบเจอกันนะรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยการพบเจอกันมันไม่ดีตั้งแต่ต้นอย่างที่บอกไปเนาะมันอาจจะแบบไม่ถูกกันมองคนนี้ไม่ค่อยชอบหน้าเลยแต่สุดท้ายแล้วแบบว่าอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแล้วมันก็ค่อยๆปรับจูนกันมาจนเกิดความเข้าใจเกิดความสบายใจหรือเกิดความสบายอกสบายใจที่อยู่ด้วยกันนะมันอยู่กันเหมือนเพื่อนนะต้องบอกว่าอย่างนี้นะรักครั้งใหม่ของคุณจะอยู่กันเหมือนเพื่อนนะจากเริ่มต้นต้องบอกว่าการเริ่มต้นเนาะมันอาจจะเป็นความแบบว่า ไม่ถูกลิ้นกับฟันคบกันเมื่อไหร่ก็เรื่องใหญ่นะ <laughs> หรือขิงก็ราข่าก็แรงกันมาตั้งแต่ต้นนะแต่เมื่อพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะมันก็เหมือนผูกพันกันไปเรื่อยๆขาดกันไปก็จะรู้สึกขาดหายนะ พอคบกันไปเรื่อยๆก็จะค่อยๆรู้สึกดีขึ้นสบายใจขึ้นได้เป็นตัวของตัวเองอ่ะคุณจะรู้สึกชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเขาเขาก็จะรู้สึกชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับคุณเพราะว่ามันได้เป็นตัวของตัวเองไม่ต้องเก๊กไม่ต้องเก่งไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ก็คือความรักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เลือกกล่องที่1เนาะต่อมาค่ะคนที่เลือกกล่องที่2กันบ้างดีกว่า คนที่เลือกกองที่2มาดูกันค่ะว่ารักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไรคนที่เลือกกองที่2เนาะคนที่เลือกกองที่2ความรักครั้งใหม่ของคุณต้องบอกเลยว่า เป็นความรักที่ค่อยๆค่อยๆเหมือนหยดน้ำเพียงวันละเล็กวันละน้อยนะเติมความรู้สึกดีๆให้กันไปเรื่อยๆนะอาจจะเป็นคนรอบตัวก็ได้นะเป็นเพื่อนพี่น้องคนรอบตัวคนที่สนิทค่อยๆเติมหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ในวงจรเดียวกันนะคะแล้วก็มีความรู้สึกดีต่อกันแล้วคอยทำสิ่งดีๆให้กันไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยจนมันเต็มอ่ะนะคะความสัมพันธ์ของคุณมันจะเหมือนกับ มันจะไม่ใช่แบบปุบปับฉับพลันไม่ใช่แบบรวดเร็ว แต่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าหนักแน่นและมั่นคงนะความสัมพันธ์ของคุณรักครั้งใหม่นี้ต้องบอกเลยนะค่อยๆเติมความรู้สึกดีๆให้กันไปเรื่อยๆจนเต็มจนแข็งแกร่งจนมั่นคง จนหนักแน่นนะความสัมพันธ์จะหนักแน่นมากนะคะ แล้วก็ คุณกับเขาอาจจะเจอช่วงเวลาที่พิสูจน์ใจกันและกันด้วยนะคะว่าจะอยู่ด้วยกันต่อไหมหรือว่าจะ ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การอยู่เป็นกำลังใจกันนะจะอยู่ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าอาจจะมีช่วงเวลาที่พิสูจน์กันและกันและแน่นอนว่าพอคุณอยู่ด้วยกันตลอดเวลาไม่หนีหายกันไปไหนในช่วงเวลาที่ไม่คุณก็เขาอาจจะมีความลำบากอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันจะยิ่งทำให้อะไรอะไรมันชัดเจนมากขึ้นนะคะ มันจะ มีบททดสอบนะความรักของคุณในครั้งหน้ามันจะมีบททดสอบอะไรบางอย่างหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมี อาจจะเป็นเรื่องของ ความมั่นคงในชีวิตนะหรือว่าคนรอบข้างก็ได้นะคะที่อาจจะมาพิสูจน์คุณกับเขานะคะ ความรักครั้งใหม่เนาะแต่ว่าการที่คุณและเขาพิสูจน์ตัวเองกันไปเรื่อยๆเนี่ยต้องบอกเลยมันจะยิ่งทำให้คุณและเขานะ พอพิสูจน์ตัวเองได้มันจะยิ่งทำให้เกิดความมั่นคงมั่นใจในกันและกันรวมไปถึงคนรอบข้างของคุณด้วยนะ อาจจะทำให้คนรอบข้าง ยอมรับนะในความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนและสุดท้ายต้องบอกเลยความสัมพันธ์จะชัดเจนและมีโอกาสพัฒนาไปถึงจุดที่มั่นคงหนักแน่นได้อย่างแน่นอนนะคะและนี่คือคำทำนายของคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย